สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะมาดูพลังงานนะคะ มีลัคนาใดหรือราศีใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เป็นการดูโดยรวม ขออนุญาตดูนะคะ นักสัตว์ละกา นักสัตว์กุล นักสัตว์มาเมีย นักสัตว์มะโรง ราศีธนู นักสัตว์ฉลู ราศีพฤษภ นักสัตว์จอ ราศีสิงห์ ราศีมังกร มีตัวเลขนะคะ อาจจะเป็นบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์วันเกิดได้นะคะ เลขแปด เลขสี่ เลขศูนย์ เลขหก นะคะ เลขห้า มาดูนะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ อาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ ที่รู้สึกกับใครคนหนึ่ง ขออนุญาตดูนะคะ หนึ่งถ้วย Eight of Pentacles ห้าไม้ Devil สามดาบ ความรู้สึกของเขาคนนี้นะ เขาและคุณอาจจะเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกตกหลุมรักกันเลยนะคะ หรือว่ารู้สึกผูกพันกันตั้งแต่แรกเห็น เป็นหนึ่งถ้วย มีความผูกพันกันตั้งแต่เจอกันครั้งแรกนะคะ ภายในใจเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งดีๆในชีวิตเขา หรือว่าโอกาสดีๆที่เขาได้เจอคุณนะคะ หรือเขาอยากจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ หรือว่าขอโอกาสกับคุณนะคะ เหมือนตอนนี้เขาสับสนและวุ่นวายใจนะคะ ตีกันในหัวในตัวของเขาเองนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงในความรู้สึกของเขา ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีอุปสรรค มีความยากลำบาก มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เหมือนว่ามันอาจจะมีเรื่อง toxic เกิดขึ้น หรือว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะมีหลายบุคคลนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องได้ มาดูสำหรับนี้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ แปดดาบ สี่ไม้ สองไม้ แปดไม้ เดวิล เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันมีความยากลำบากนะคะ มีความ มีอุปสรรคในความสัมพันธ์มากมาย ในใจเขาเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงในความสัมพันธ์นะคะ เป็นแปดไม้นะคะ มันเหมือนโดนปิดตา เหมือนหาทางออกไม่ได้ในความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านฐานะได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเจริญในหน้าที่การงาน มีความมั่นคง มีหลักมีฐาน อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ หรือเป็นคนที่รักครอบครัวได้นะคะ เขาเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่แอบติดตามคุณอยู่ ตามสื่อต่างๆ ที่เขาและคุณเป็นเพื่อนกัน เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรืออยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ แต่ว่ามันอาจจะติดอุปสรรคบางอย่าง ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ จับมือ แอบส่องเธอ ยกโทษให้เราได้ไหม อยากจีบเธอ คุยด้วยได้ไหม เธอคือดวงใจ คุณและเขาอาจจะเคยจับมือกันมาก่อนนะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขาอยากจะบอกคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่ายกโทษให้เราได้ไหม หรือว่ายกโทษให้เขาได้ไหมนะคะ เขาอยากจะจีบคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าคุณคือดวงใจของเขานะคะ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ บอกมาดูไพ่จิ๋วกันนะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณ ขอขอปิดตาม หยิบมานะคะ เนื่องจากว่ามันอันเล็กมากนะคะ ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ King of Wands สี่ดาบ เก้าถ้วย เหมือนเขามี passion กับคุณนะคะ เขาแอบมองคุณอยู่ดูคุณอยู่ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณถึงเก้าถ้วย แต่ว่า เขาตอนนี้ยังหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเพราะว่าคุณและเขามีอุปสรรคกันอยู่นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ